ดิฉัน nantiya mongkol คุณครูโรงเรียนอนุบาลวัดชัยชุมพลชนะสงคราม วันนี้นะคะจะมา สอนวิธีการทำไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มเนี่ยก็เป็นการแปรรูปอาหารที่เราสามารถนำวัตถุดิบก็คือไข่เนี่ยมาเก็บไว้ ได้รับประทานได้นานๆนะคะ วิธีการทำวันนี้ที่จะมาแนะนำก็เป็นวิธีการทำง่ายๆนะคะ วัตถุดิบก็เป็นวัตถุดิบที่ง่ายๆหาได้ง่ายๆใน ทั่วๆไปตามบ้านเรานะคะ นักเรียนหรือผู้ที่สนใจก็สามารถทำได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยก็คือไปเตรียมไข่มา วัตถุดิบก็คือมีไข่หกฟองนะคะ ไข่หกฟอง เกลือไอโอดีน หนึ่งครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วยตวง น้ำเปล่า เศษหนึ่ง คือถ้วยครึ่งอ่ะ หนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ ก็มีภาชนะนี่ตวงไว้นะคะ มีแค่สามอย่างนี้เท่านั้นนะคะ สำหรับวัตถุดิบ วิธีการทำก็ง่ายๆ อันดับแรกก็คือนำไข่เป็ดไปล้างให้สะอาดนะคะ เมื่อซื้อมาจากตลาดแล้วหกฟองล้างให้สะอาด แล้วก็ นำน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปในหม้อนะคะ ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็เอาเกลือที่เราเตรียมไว้ตวงไว้ใส่ลงไปในหม้อ คืออันนี้ไปต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราเตรียมใส่หม้อต้มเสร็จเรียบร้อยทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ต้มจนเกลือละลายแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็น หลังจากนั้นแล้วเราก็นำไข่นะคะ นำไข่มาใส่ในโหล ใส่ในโหล ใส่ในโหลในภาชนะนะคะ สำหรับถ้าเราจะทำง่ายๆที่บ้านเราเนี่ยสามารถหาภาชนะเป็นถ้วยพลาสติกนะคะ มา มาใส่อันนี้เป็นน้ำที่สำหรับเราจะกดเอาไว้ให้ไข่มันไม่ลอยนะคะ หาภาชนะอย่างนี้ใส่นะคะ หลังจากที่ ใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาน้ำที่เราปล่อยไว้ให้เย็นเนี่ยน้ำเกลือเนี่ยที่เราต้มไปแล้วเนี่ยนะคะ เทใส่ลงไปในโหล นะคะ เทใส่ลงไปในโหล ไข่ก็จะลอย พอไข่ลอยปั๊บเราต้องใส่ให้ท่วมนะคะ ก็เอา เอาถุงน้ำนะคะ กดลงไปไว้ให้ ไม่ให้ไข่ ไม่ให้ไข่ลอยนะคะ ใส่น้ำเกลือไปให้ท่วมนะคะ อ่ะ สำหรับถ้วยภาชนะที่เด็กๆจะไปทำอันนี้ อืม แล้วกดลงไป กดลงไป ท่วมไข่นะคะ ท่วมไข่ แล้วก็หา ภาชนะฝาปิด ไว้ให้มิดชิด ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝา อันนี้ก็เอาพลาสติกปิดปิดเอาไว้ หรือว่าเอาฝาหม้ออะไรก็ได้ค่ะ ทับไว้ไม่ให้อากาศเข้านะคะ ทำแบบนี้ไว้สิบ สิบห้าวัน หรือว่าสอง สองสัปประมาณสองสัปดาห์ค่ะ หลังจากสองสัปดาห์แล้วเราก็สามารถนำไข่ที่เราดองเอาไว้นะคะ นำมาทอดเป็นไข่ดาว หรือสามารถนำมาต้มเก็บไว้ได้รับประทานไว้ได้นานนะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆ มีแค่นี้ค่ะ เราสามารถทดลองทำก็ขอให้ ที่ดูแล้วนะคะ ไปทดลองไปทดลองทำรับประทานในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้จะได้มีไข่เค็มมาไว้รับประทานได้นานๆนะคะ วันนี้ก็ขอแนะนำวิธีการทำไข่เค็มเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ